บ้านนะคะเช่นเดียวกันนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงที่ บอกได้เลยนะคะวันนี้สวยเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ดูสง่างามมากกับผ้าไหมพื้นเมืองของเขวาสินรินทร์ของเรานะคะลวดลายที่สวมใส่ดูแปลกตานะคะเป็นผ้าไหมลายมัดหมี่นะคะแล้วก็เลือกผ้า สีพื้นนะคะลายหางกระรอกนะคะมาตัดเป็นตัวเสื้อแล้วก็เล่นด้วยผ้าลูกไม้ให้ดูโดดเด่นค่ะดูมั่นใจมากๆเลยนะคะสง่างามมากๆส่วนอีกท่านหนึ่งนั้นนะคะก็เป็นผ้าไหมนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นผ้ามัดหมี่เช่นเดียวกันนะคะ สี ม่วงอ่อนนะคะดูสวยหวาน
ครับ
เป็นกรณีพิเศษค่ะถือว่าเป็นชุดที่สามารถใส่ไป งานพิธีการต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ
ควบคู่มากับคุณดวงใจบุตรงามนะครับสำหรับคุณสุริสานั้นนะครับก็เพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองของบ้านระเบิดหมู่สองตำบลบ้านแร่นะครับแล้วก็คุณดวงใจบุตรงามนั้นก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองเหมือนกันและทีมงานตำบลบ้านแร่ในวันนี้มาเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับ
มาเยอะมากๆเลยและที่สำคัญนะคะไม่น่าเชื่อนะคะผู้นำของท้องถิ่นบ้านเราปัจจุบันนี้เป็นสุภาพสตรีนะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีสุภาพสตรีจริงๆ
ครับเราก็ยกให้เป็นปีทองของสุภาพสตรี
นะคะ ปีทองของสุภาพสตรีค่ะ
แล้ว
เหมือนอะไรนะคะ
นายอำเภอเขวาสินรินทร์ของเรานะครับท่านก็เป็นสุภาพสตรีด้วย
เรื่องน่ายินดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านนายอำเภอของเรานะคะ
ครับ
เอาละค่ะ
ท่านเพิ่งได้รับคำสั่งนะครับย้ายนะ ไปดำรงตำแหน่งนะครับในส่วนกลางแล้วนะครับ
อืมค่ะเป็นที่น่ายินดีมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้สองท่านที่มาในชุดผ้าไหมราตรีสั้นแล้วก็ชุดพิธีการนะคะเป็นผ้าลายช้างม้าที่สวยงามนะคะจากผู้แสดงแบบที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านเลย
ก็ แจ้งข่าว ครับ โดยเฉพาะเพิ่มเติมคุณสุริสานิตัดออกแบบเองด้วยนะครับเป็นช่างตัดเย็บนะครับและผู้แสดงแบบต่อไปนะครับคุณเรืองกิ่งแก้วนะเป็นสุภาพบุรุษในคู่นี้นะครับ
อืมเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ
แล้วก็คุณสุวรรณยิ่งเรืองเริงนะ
สุภาพบุรุษทั้งสองท่านนี้นะคะก็ได้สวมใส่เป็นผ้าไหมพื้นบ้านตัดเป็นซาฟารีนะคะซึ่งก็ดูสง่างามบอกแล้วนะคะว่าผ้าไหมเนี่ยนำไปสวมใส่ไม่ว่าครั้งใด
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเนี่ย
น่ารักมากๆเรียกว่าเป็นการผนึกกำลังอย่างเหนียวแน่นนะคะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ความมีเสน่ห์นะครับ ของงานเทศกาลของเรา
ลำดับต่อไปค่ะเป็นผู้แสดงแบบสองท่านค่ะ
และท่านต่อไปนะครับคุณยุพิน ครับคุณยุพินสวยรูปนะครับวันนี้คนคู่มากับคุณสว่างสติภา
ค่ะคุณยุพินสวยรูปนั้นนะคะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสนวนนะคะและคุณสว่างนะคะก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเช่นเดียวกันนะคะทั้งสองท่านถือว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหญิงที่น่าชื่นชมอีกสองท่านเลยทีเดียวนะคะท่านแรกที่มาในชุดราตรีสั้นนะคะตัดด้วยผ้าไหมมัดหมี่สีเขียวแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะนำผ้าไหมพื้นเมืองของเรามาตัดเป็นผ้านุ่งสำเร็จรูปนะคะสวมใส่กับเสื้อเข้ารูปที่เป็น ความน่ารักด้วยแขนตุ๊กตานะคะนั่นก็ถือว่าทำให้ผู้สวมใส่นั้นดู โดดเด่นในแบบของสาวพื้นบ้านได้อย่างน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงแบบทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่นะครับที่ดูเป็นสีแจ่มใสนะครับวันนี้ควงคู่แสดงแบบ มากับ คุณเอี่ยมพรผิวเอี่ยม
ต้องขออภัยนะคะเป็นตัวหนังสือเป็นลายมือเป็นพิธีกรที่จะอ่านยากนิดนึง
วันนี้ทั้งสองท่าน
ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ
ทั้งสองท่านนี้ก็เป็นผู้นำชุมชนด้วยนะฮะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมากันเยอะนะครับผู้นำชุมชนของอำเภอขวาวสินรินทร์
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ ได้เอาชุด ผ้าไหมที่บ้านมาปัดฝุ่นนะคะแล้วก็ไปซักลงน้ำยาอย่างดีนะคะรีดอย่างสวยงามสวมใส่มาโชว์กันนะคะถือว่าเป็นวันดีของเราชาวขวาวสินรินทร์นะคะที่ผู้นำในท้องถิ่นบ้านเรานะคะได้มาร่วมแสดงแบบผ้าไหมที่งดงามนะคะท่านที่สวมใส่เป็นชุดราตรีหางปลานะคะตัดด้วยผ้ามัดหมี่แล้วก็ตัวเสื้อสีฟ้า
ครับผม
ปีกแมลงทับแบบนี้ก็สวยงามมากๆเลยอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นผ้ามัดหมี่สี
ผ้าไหมใส่ปะเกือมของเรานอกจากจะเป็นพี่น้องชาวขวาวสินรินทร์แล้วนะครับวันนี้เรามีชาวต่างชาตินะครับที่ชื่นชมวัฒนธรรมของชาวอำเภอขวาวสินรินทร์และก็แจ้งความประสงค์กับทีมงานว่าขอเดินชื่นชมอำเภอขวาวสินรินทร์เรื่องของวัฒนธรรมผ้าไหมพื้นเมืองครั้งนี้มากและขอเป็นผู้แสดงแบบในงานค่ำคืนนี้ด้วยและวันนี้ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติกับดรอเล็กซานดราเดนิสนะครับก็จะเป็นนักวิชาการอาวุโสที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรวันนี้ควงคู่มากับ คุณอเล็กซานดรา เดลเฟโรนะครับ ทั้งสองท่านนี้ พูดภาษาไทย ชัดเจนมากครับเหมือนเป็นคนไทยอาจารย์บุญสุดาครับ
น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะเราได้เห็นชาวต่างชาติได้ได้สวมใส่ผ้าไหมของสุรินทร์เราแล้วเนี่ยเราเองเป็นชาวสุรินทร์รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและยิ่งได้รู้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยหลงไหลในวัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองสุรินทร์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ที่เป็นชาวต่างชาติของเราทั้งสองท่านนะคะน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ
ให้เคล็ดไหมครับ ครับวันนี้ทีมงาน
นั่นคือดรอเล็กซานดราเดนิสนะคะแล้วก็
ครับ
คุณอเล็กซานดรา
อเล็กซานดราเดลเฟโร
เอ็นเฟโรค่ะ
นะครับ วันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยไม่ใช่มาอำเภอขวาวสินรินทร์นะครับเป็นครั้งแร ท่านชื่นชมวัฒนธรรมของขวาวสินรินทร์ มากๆแล้วก็มาหลายครั้งนะครับที่ว่านะครับท่านชื่นชมเรื่องของวัฒนธรรมผ้าไหมกับเครื่องเงิน
น่ายิ้มแย้มแจ่มใสมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับแล้วก็ผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับคุณสงวนจิตกล้าจักนะครับวันนี้ควงคู่มากับคุณพกามาศคำดีซึ่งทั้งสองท่านก็ถือว่าเป็นนะครับ เขาบอกว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของกำนันประหยัดโดยเฉพาะคุณสงวนจิตกล้าจักด้วยโอ้โห สตรีหมายเลขหนึ่งเหมือนประธานาธิบดีเลยนะ แล้วก็คุณพกามาศคำดีวันนี้เป็นนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่สามบ้านอากลัวตำบลบ้านแร่ด้วยนะครับ
เข้ามาด้วยใจนะคะสำหรับการมาร่วมแสดงแบบในครั้งนี้เพราะว่าผู้แสดงแบบทุกท่านที่ขึ้นมาอยู่บนเวทีแห่งนี้นั้นนะคะถือว่าเป็นผู้ ที่เสียสละจากชุมชนนะคะเป็นตัวแทนของชุมชนมาร่วมแสดงแบบนะคะ
ผู้นำชุมชนของบ้านเราโดยเฉพาะนะครับสตรีเหล็กท่านนี้ท่านเคยได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่หนักทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยคุณนงนุชแท่นแก้วนะครับวันนี้ควงคู่กับผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะครับคุณมาตุภูมิคงดีนะครับผู้ใหญ่บ้านขวาวสินรินทร์หมู่หนึ่งของเรานะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงแบบด้วยนะคะ สุภาพบุรุษสวมเสื้อเชิ้ตตัดด้วยผ้า ขาวม้านะคะที่ทอยกดอกนะคะเป็นลายลูกแก้วสวยงามมากๆเลยส่วนสุภาพสตรีนั้นนะคะก็นำผ้า ไหมนะคะที่มาจับเป็นผ้านุ่งนะคะลายช้างและม้าเนี่ยถือว่าเป็น ลายที่มีเฉพาะสุรินทร์บ้านเราเท่านั้นนะคะสวมใส่กับเสื้อที่ เข้ารูปนะคะแบบนี้ก็ทำให้เป็นสาวสุรินทร์ที่ทันสมัยนะคะแล้วก็สวยงามแบบ ชาวสุรินทร์เราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
คุณจารุวิทย์พริ้งเพราะนะครับวันนี้ ควงคู่มากับคุณศรีนวลพริ้งเพราะ เป็นแม่บ้านนะฮะท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่จารุวิทย์
ผู้ใหญ่หมู่ หกนะคะ
บ้านตากแดด
ค่ะมาพร้อมกับแม่บ้านนะคะ
น่ารักมากนะครับคู่นี้
น่ารักค่ะวันนี้ควงคู่กันออกงาน
ต้องต้องบอกว่าต้อง จูงแขน
<laughs> เดี๋ยวพอเดินกลับมานี่ต้องบอกว่าต้องจูงมือกันเข้ามานะคะไม่ได้เป็นภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้เราจะได้เห็นนะคะ
วันนี้ท่านผู้ใหญ่ นำลูกบ้านมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้องชาวบ้านตากแดดโอคู่
จูงมือกันหน่อยนะคะจูงมือกันหน่อยนะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับวันนี้นะครับถือว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ
นี่ต้องแบบนี้นะคะ น่ารักจริงๆนะคะ
ผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับ
ค่ะ
คุณสรายุทธเจริญยิ่งนะค ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มรูปหล่อของเรานะชาวบ้านกันตรงวันนี้มากันหนาแน่นควบคู่มากับคุณทิพรัตน์สายยศนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำชุมชนนะอสมของหมู่สิบเอ็ดด้วย
ผู้แสดงแบบในชุดนี้นะคะวันนี้สวมใส่เป็นเสื้อผ้าไหมตัดเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะลายตรุยสแน็คนะคะ
รุยสเน
ใช่ค่ะสีเขียวแบบนี้ต้องตรุยสแน็คแน่
นะฮะ อาจารย์ดุษฎารุยสเนภาษาเขมรเขาว่า
ๆยอดถั่ว
โอ้
ใช่ไหมคะ
เยี่ยมนะครับภาษาเข้มแข็งภาษาเขมรนั่นเอง
เป็นสาวสุรินทร์นี่คะไม่ได้สิคะเป็นสาวสุรินทร์
สาว ไม่ได้ชื่อว่าเป็นสาวสุรินทร์
<laughs> ค่ะ สาวสุรินทร์แท้ๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็สุภาพสตรีก็ นำผ้าไหมตัดเย็บเป็นผ้ากระโปรงหางปลานะเป็นชุดราตรีได้เลยทีเดียวนะคะใส่ไปงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งบ้านเราหรูหรา อย่างแน่นอนค่ะ
อลังการ อลังการด้วยสำหรับผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับ คุณจิตภวัฒน์เสามั่นนะครับ วันนี้คุณคู่มากับคุณน้ำฝนนะครับสำนักดิษนะครับทีมงานจากอบตเขาสินรินทร์
ค่ะมั่นใจมากๆเป็นสาวมั่นนะคะวันนี้สุภาพบุรุษของเรานะสวมเสื้อ
ท่านรอง
ลายระเบิดนะคะเอ่อเอ๊ะเขาเรียกว่าลายอะไรนะคะอาจารย์คะ
ก็ผมก็ดูเป็นลายอังกรมนะฮะ
อัมปรมใช่แล้วนะอัมปรม
ท่านรองปลัดอบตด้วยวันนี้นะครับมาพาทีมงานนะครับวันนี้ออกงานนะครับ
นะคะ ค่ะ สุภาพสตรีของเรานะคะเป็นชุดราตรีสั้นนะคะถือว่าจะเป็นชุดราตรีกึ่งลำลองนะคะที่ดูสวยเก๋แล้วก็ทันสมัยทีเดียวนะคะ
นี่
มีความมั่นใจมากๆเลยเขาบอกว่าการที่เราสวมใส่
อาจารย์รู้สึก
เครื่องแต่งกายอย่างไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจนะคะก็จะทำให้เราดูดี
และไม่ได้ชื่อว่านะครับสุภาพสตรีเนี่ยจะใส่เป็นผ้าไหมนะฮะโดยเฉพาะการตัดเย็บแบบนี้นะครับ
นะคะ ค่ะ ก็สามารถทำได้
โอ้นี่คือ
หลายรูปแบบอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าผ้าไหมของเมืองเราสุรินทร์เรานั้นสามารถที่จะออกแบบได้หลากหลายเลยทีเดียวแล้วก็สวมใส่ได้ ในทุกเพศทุกวัยนะคะ
และผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะครับคุณสวรักษ์หนูพันธ์นะครับวันนี้ครูคู่กับคุณจุฑามาศแสงกล้านะครับสำหรับคุณสวรักษ์นั้นก็เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลตากูกด้วยนะครับ วันนี้ก็มาด้วยถือว่าเป็นชุดผ้าไหม นะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับอาจารย์ดวงสุดาในความเป็นเอกลักษณ์ของเขาสินรินทร์ นะครับ
ส่วนคุณจุฑามาศนั้นนะคะก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ตะกูดใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้มาใน ชุดผ้าไหมที่ใช้ผ้าไหมเป็นเศษผ้านะคะมา เย็บต่อกันเป็นลวดลายที่เป็นเสน่ห์เฉพาะเลยทีเดียวนะคะเป็นราตรีสั้นที่สวยเก๋อีกชุดหนึ่งค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนั้นก็
ครับ
ใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จรูป
ครับคุณไพรินปรากฏชื่อนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขวาสินรินทร์นะครับวันนี้ควงคู่กับรองนายกนะครับเช่นเดียวกันนะครับคุณสมบัติพึ่งมี
ค่ะวันนี้นะคะคุณสมบัตินะคะสวมใส่เป็นเสื้อเป็นผ้าลายดอกพิกุลนะคะซึ่งเป็นผ้ายกดอกที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวตัดเป็นซาวรีแขนสั้นนะยอดนิยมของสุภาพบุรุษส่วนสุภาพสตรีนั้นนะคะสวมใส่เป็นผ้ามัดหมี่นะคะลวดลายที่มีความสง่างามมากๆเลยทีเดียวนะคะ
บึงนะครับวันนี้คุณจรัญจันหอมคุณคู่นะครับมากับสาวสวย คุณรุ่งเรืองจันสุมาโสนะครับนักวิชาการการเงินและบัญชีองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนะครับ
สุภาพบุรุษนั้นนะคะสวมใส่เป็นเสื้อผ้าลายผ้าลายโฮนะคะสีที่ดูแปลกใหม่สีน้ำเงินนะคะดูงดงามมากๆนะคะก็เป็นเสน่ห์เฉพาะอีกแบบหนึ่งของผ้าโฮเมืองสุรินทร์เราส่วนสุภาพสตรีเห็นไหมดิฉันว่า ผ้าที่เป็น ผ้าเศษหรือว่าผ้าที่เหลือจากตัดเสื้อตัวอื่นเนี่ยนะคะนำมาต่อกันเป็นผืนผ้าแล้วก็ตัดเย็บดูสวยเก๋มากๆดิฉันแอบเห็นอยู่ด้านหลังแล้วก็ต้องชื่นชมว่าชุดนี้เก๋ไก๋มากๆเป็นชุดลำลองที่ดูทันสมัยแล้วก็วัยรุ่นจ๋าเลยทีเดียวนะคะบอกแล้วนะว่าวัยรุ่นเนี่ยสามารถที่จะใส่ผ้าไหมของเมืองสุรินทร์ได้ดูตัวอย่างสาวสวยที่เป็นผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ท่านนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงแบบด้วยนะคะ
สุดยอด วันนี้ความหลากหลายนะครับและก็ความโดดเด่นจะเห็นได้ว่าผ้าไหม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตากูนะครับวันนี้ควงคู่มากับคุณอนงพ่อค้านะครับอาจารย์สามนะครับระดับแบบของเราแล้วก็นะครับสองทั้งสองท่านนะ
ใช่ค่ะทั้งสองท่านนะคะก็ถือว่าวันนี้คงคู่กันออกงานอีกวันหนึ่งนะคะ
ครับ
สุภาพบุรุษนั้นสวมใส่ผ้าไหมธรรมชาติพื้นสีแดงนะคะตัดเป็นซาวรีแขนสั้นส่วนสุภาพสตรีนั้นนะคะผ้านุ่งนั้นเป็น ผ้าลายน้ำไหลนะคะนำมาตัดเป็นชุดทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งผ้านุ่งด้วยนะคะก็ เป็นชุดที่รับรองได้เลยว่าใส่ครั้งใดก็ไม่ล้าสมัยค่ะเพราะว่าเป็นผ้าไหมของเมืองสุรินทร์
นะครับคุณเสลิมชัยพงศกุลนะครับ กำนันตำบลเขวาสินรินทร์นะครับวันนี้ควงคู่มากับคุณวัฒนาคำตันผู้ใหญ่บ้านโชคหมู่ที่สาม บ้านโชคหมู่ที่สามตำบลเขวาสินรินทร์ของเรานั่นเองนะครับ
สุภาพบุรุษของเรานะคะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะลายสมอนะคะ แอบเก๋ด้วยเอาผ้าที่เป็นหัวซิ่นนะคะมาเป็นผ้าขาวม้านะให้เก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งส่วนสุภาพสตรีนั้นนะคะก็นุ่งผ้าซิ่นลายมัดหมี่นะคะแล้วก็ เสื้อผ้าโฮลนะคะเป็นผ้าโฮลที่ใส่แบบสบายๆนะคะนำไปต้มด้วยโคลนนะคะทำให้ผ้าเนี่ยมีความนิ่มนวลมากขึ้นนะคะ
ครับ เป็นกรรมวิธีนะฮะแล้วก็เป็นภูมิปัญญานะครับของชาวบ้านของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ผู้แสดงแบบในชุดต่อไปค่ะ
นะครับวันนี้นะครับท่านผู้การชาญเสร็จมีพร้อมนะครับผู้การโรงเรียนบ้านนาโพ นะครับในทีมงาน ของการเดินแบบกิตติมศักดิ์ใน เวทีแห่งนี้ด้วยนะครับโดยท่านเป็น ผู้กำกับนะครับแล้วก็รับผิดชอบในทีมงานของการเดินแบบควบคู่มากับคุณรัชดาพรมีพร้อมนะครับ หรือ เจโอของเรา